เรียนรู้เรื่อง ประโยชน์ของต้นแคต่อนิดหนึ่งครับ ต้นแคนี่คือนี่ต้นแคครับ และอันข้างล่างต้นแคผมปลูกผักหวานไว้ ที่ปลูกผักหวานไว้ใต้ต้นแคเพราะให้ต้นแคเขาเป็นพี่เลี้ยงครับ ต้นแคมันมีประโยชน์เยอะแยะนอกหนึ่งในนั้นก็มีเรื่องของการเป็นพืชพี่เลี้ยง หรือเป็นต้นไม้พี่เลี้ยงเป็นพี่เลี้ยง เป็นพี่เลี้ยงยังไงครับ คือเขาจะหากินเก่งรากเขาอันนี้ดี และเขา ดินรอบต้นก็เป็นปุ๋ยได้ง่าย เนื่องจากว่าคุณสมบัติของเขาก็คือมีการปรับปรุงบำรุงดิน เนื่องจากว่าต้นแคเขาเป็นพืชตระกูลถั่ว ด้วยนะครับ เขาก็เลย มีคุณสมบัติทำให้ดินดีปรับปรุงบำรุงดินได้ ก็เลยเอาต้นผักหวานในผักหวานป่า เขาเป็นไม้ป่าที่ชอบอาศัยต้นไม้อื่น เราก็เลยให้เขาอยู่ ภายใต้การดูแลของต้นแคครับ อันนี้คือประโยชน์ของ ต้นแคนอกจากเราจะทำนั่นทำนี่ได้ที่พูดไปแล้ว อันนี้ก็มารู้เรื่องเขาเป็นพี่เลี้ยงให้กับพืชชนิดอื่นได้ ขอบคุณที่รับฟังครับ